เอาไงทุกคน วอเจียวซัมเมอร์ กับเพื่อนผมเทโลบิน วันนี้เราจะมาเล่น map อะไรกันวะ
มาเฟียโซ
มา เฮ้ย ร้านธนาคารเปิดพอดีไป
ถ้ามึงขึ้นค่อยแปะชื่อเกมไหม <coughs> วิธีการฟาร์มเงินนี่คลิปนี้เราจะมาฟาร์มเงินกันดีกว่า อ่ามา วิธีฟาร์มเงินในเกมนี้ ง่ายๆหรอก
ออกไป
เออ มา ถ้าคุณเริ่มต้นใหม่คุณควรฟาร์มที่นี่ วิธี วิธีฟาร์มเงินเงินกับ ไอตัวนี้ก็คือ
โอเค เขาจะจบกัน
เมื่อกี้ไม่ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นเรา ก็ทุบไอ้นี่ซะ ในในมือถือมีปุ่มให้อยู่แล้วส่วนในคอมไม่รู้
ในคอมในคอมกด Z นะครับ ในคอมกด Z เพื่อนผมมันโง่
โอ้ คอมไม่คอมมันเล่นไม่ได้อ้าว
เพื่อนผมมันโง่ เออใจเย็นใจเย็นไอ้เปียกใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว
แล้วหลังจากคุณหลังจากพวกคุณ ซื้อเออฟาร์มเงินนั้นเสร็จแล้ว เก็บคิวให้ได้ ให้ได้ให้ให้ให้ได้สักนิดนึง
อะไรสักนิดนึงอ่ะ
ประมาณร้อยคนประมาณร้อยคนมั้งแล้วคุณก็แล้วก็ซื้อปืนเจ็ดพันห้า
ปืนกระบอกนี้นะปืนกระบอกนี้ damage ก็จะสูงหน่อย แต่ความแม่นยำก็สูงสูงเหมือนกันสูงเหมือนกัน reload อาจจะช้าหน่อยก็ใช้ใช้ไปเถอะไอ้เหี้ย อ๋อ เดี๋ยวมันเลยนะ โอเคนะครับ นี่ก็ร้านอันนี้ก็น่าน่าจะร้านเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวมันจะ
นี่ก็
มัน <laughs> ร้านเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวมันจะมีเวลาให้เวลาบอกนะครับสุ่มเสื้อผ้าไปเรื่อยๆเนี่ยแต่ก็ละเสื้อผ้าตามราคานะครับ มันก็จะมีระดับด้วยระดับ legend ระดับ rare ระดับ uncommon กับระดับ common นะครับ
มันก็เรียงสิพี่
โอเคนะครับ อ่าสำหรับใครที่ยังปล้นแบบปล้นร้านใหญ่ๆไม่เป็นนะครับ ผมแนะนำไอ้หมวกสูงตัวนี้นะครับ ได้เงินเยอะดี เนี่ยครับย้ายมันหนีครับ เนี่ย พอเราได้ ก็รอให้มันหายแล้วไอ้นี่มันชอบแอบหมกเงินเอาไว้
อุ้ยคิดยิง
โอ้ย อย่าเลื้อนนะมันอย่าเลื้อนนะ เนี่ยครับ เราก็จะได้เงินแล้ว ได้เงินมาประมาณสองร้อยนะครับ
มันยิง
เนี่ยวิธีปล้นเบื้องต้นนะครับ แล้วเก็บคิวไปเรื่อยๆ เก็บคิวกับไอ้ตัวเนี้ยแหละครับ เนี่ยไอ้ตัวพวกเนี้ย เนี่ยเนี่ย จะได้คิวเป็น หรือไม่ก็เราก็ฆ่าเพื่อนเราก็ได้ฆ่าเพื่อนเรา ระหว่างรอเราก็จะมาสอนปรับปุ่มกันเล็กน้อยนะครับ ก็กดไปที่ setting นะครับ มันอันแรกก็จะเป็นแบบ พวก เอ่ออะไรนะ เสียงวะ
อืม
เอ๊ะไม่เสียงอันที่สองเสียง
อืมอันแรกอะนะ
อันแรกคือ อันแรกอะไรนะ
เออ
อันแรกก็
เป็นป้ายชื่อ
นั่นแหละ อันนี้สองก็จะเป็น
เป็นเป็นของ
ไอ้พวกเสียงนะครับ เสียงอันนี้เสียงปืนผมปรับเป็นสิบเจ็ดนะมันน่ารำคาญ
แนะนำแนะแนะแนะนำตำรวจแนะนำปืนกับตำรวจอะเบาเบาให้สุดเลย
ใช่ใช่ แล้วก็อันนี้นะครับ ไอเป็นที่ปรับว่าผมปรับเป็นอันแรกนะครับ ส่วนสีผมปรับเป็นสีเขียวนะครับ ประมาณนี้ ส่วน ตรงปุ่มปุ่มของคีย์บอร์ดก็กด G เพื่อ เอาหน้าจอเข้านะครับ ประมาณนี้ ผมรู้นี่นี่แล้วก็งานหลักเลยครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์ Discord นะครับ อย่าลืมมาเข้ากันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในลิงก์ใต้คลิปก็ อ่าผมไปจริงๆแล้ว สวัสดีครับ